สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับพรุ่งนี้ก็ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด แล้วนะครับ หกแปด เวลาผ่านไปเร็วมากครับ สิบเอ็ด เดือน ก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับ พอดีวันนี้แอดมินจะทำการจะไปจัดส่งสินค้านะครับ เนื่องจากทางโรงพยาบาลนะครับ สั่งมา สามสิบเก้า เครื่องนะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องสแกนเนอร์บาร์โค้ด เอส สอง สอง หนึ่ง นะครับ สั่งซื้อนะครับทางเราแถมมีขาตั้งให้พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวแอดมินจะบอกรายละเอียดสเปคคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวที่แอดมินใช้อยู่จริงๆนะครับ เพราะว่าใช้อยู่ในการออก serial number ในการทำบัตรรับประกันให้กับลูกค้านะครับ ก็จะสามารถใช้งานแบบไร้สายมีสาย สามารถปรับและความแข็งแรงครับ หนักมากเลยครับ เห็นไหมฮะ ใช้งานง่าย ยิงออโต้ก็ได้นะครับ เป็นแบบ หนึ่ง ดี สอง ดี นะครับ ในการใช้งานก็ไม่ต้องห่วงนะครับโอเค วันนี้จะไปจัดส่งนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าอะไรเราขายปลีกและส่งนะครับ แล้วก็มีราคาส่งนะครับ ก็กำลังจะจัดเตรียมตรวจสอบนะครับ ในการใช้งานนะครับ ครบ สามสิบเก้า เครื่องนะครับ แอดมินกำลังจัดส่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปส่งเองครับ ไปส่งด้วยตัวเองเลย ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็สนใจสินค้ารายการใดสอบถามมาได้นะครับ ใน Shopee ก็อย่าลืมใช้โค้ดกันนะครับว่าอย่างเซ็ตคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ลดราคาตามโค้ดที่ลูกค้าหาได้สูงสุดเกือบ สามพัน บาทเลยนะครับ แอดมินก็จัดเซตไว้ให้ราคาคนไทย แล้วก็คำถามที่เจอสอบถามมาเยอะทำไมขายคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์เซตในราคาถูกได้เลย แอดมินมีความลับนิดๆหน่อยๆสั้นๆครับ ต้นทุนครับ ต้นทุนของเราเนี่ยเรื่องของการเช่าที่เราไม่มีครับ อันนี้คือตึกของแอดมินเอง ฉะนั้นตัดความกังวลใจไว้ได้นะครับ เพราะว่าการลดต้นทุนค่าเช่าได้นี่ก็คือเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรละ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ก็คืออย่างที่บอกถ้าสั่งซื้อนะครับ มีเจ้าหน้าที่บริการ ส่วนวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้สินค้าตัวไหนก็สอบถามแอดมินมาได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปจัดส่งก่อนนะครับ จะไปจัดส่งด้วยตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะลงภาพไว้ใต้เม้นต์นะครับ ว่าจัดส่งแล้ว นี่ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลลำพูนด้วยนะครับ ที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ทางเราก็จะดูแลมีปัญหาหรือว่าเสียทางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะครับ ส่วนวันนี้แอดมินไปแล้วครับ สวัสดีครับ